ท่านต่อไปเชิญท่านศุภณัฐ มีนชัยนันท์ครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายศุภณัฐ มีนชัยนันท์ผู้แทนกรุงเทพมหานครเขตเก้าบางเขนจตุจักรหลักสี่พรรคประชาชนในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับจริงๆผมคาดหวังกับการแถลงนโยบายของรัฐบาลชุดนี้มากกว่าชุดที่แล้วนะครับ แต่ฟังแล้วผมรู้สึกผิดหวังครับเพราะมันแสดงถึงความไม่เข้าใจในต้นตอของปัญหาอย่างแท้จริงโดยเฉพาะตอนที่ท่านนายกแถลงถึงปัญหาของระบบรัฐราชการแบบรวมศูนย์ที่ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้เต็มที่ผมฟังแล้วผมก็หลงคิดว่าท่านนายกจะเสนอแผนการกระจายอำนาจถ่ายโอนภารกิจหรือปรับโครงสร้างหน่วยงานแต่ที่ท่านแถลงกลับไม่มีเรื่องเหล่านี้ครับ ท่านประธานรู้ไหมครับทำไมพรรคประชาชนแม้กระทั่งสสกรุงเทพเองถึงยังต้องมาเรียกร้องการกระจายอำนาจปรับโครงสร้างภาครัฐ จากการที่ผมและเพื่อนสสกรุงเทพได้เข้าไปขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาวาระต่างๆให้กับพี่น้องคนกรุงเทพสิ่งที่เราพบว่าเป็นปัญหาเรื้อรังของคนกรุงเทพแท้ที่จริงแล้วคอขวดที่ใหญ่ที่สุดที่ถ่วงความเจริญและถ่วงรั้งคนกรุงเทพไว้ไม่ให้พัฒนาต่อไปได้คือตัวรัฐบาลและโครงสร้างรัฐรวมศูนย์นั่นเอง วันนี้ผมขอยกห้าตัวอย่างปัญหาเรื้อรังยอดฮิตของคนกรุงเทพทั้งจราจรน้ำท่วมการก่อสร้างสายสื่อสารและที่อยู่อาศัยราคาแพงเพื่อที่จะสะท้อนให้รัฐบาลเห็นว่าปัญหาต่างๆในกรุงเทพมหานครนั้นจริงๆแล้วคอขวดของปัญหาทั้งหมดคือรัฐบาลนั่นแหละ ปัญหาเรื้อรังที่หนึ่งครับคือปัญหาการจราจรรถติดหลายคนอาจถามว่ารถติดมันเป็นหน้าที่ของผู้ว่าชัชชาติไม่ใช่หรือไม่ใช่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลผมต้องบอกว่ากลไกที่ยังเป็นคอขวดในการแก้ปัญหารถติดคือตำรวจจราจรและระบบขนส่งมวลชนซึ่งสองกลไกนี้เป็นกลไกที่รัฐบาลควบคุมอยู่นะครับ อย่างตำรวจจราจรแม้ว่ากฎหมายจะให้กรุงเทพเป็นผู้วางแผนออกแบบวางระบบจราจรแต่อำนาจในการพิจารณาเปิดปิดเส้นทางจราจรอำนาจในการบริหารจัดการการจราจรการบังคับใช้กฎหมายการเปรียบเทียบปรับผู้กระทำผิดเป็นหน้าที่ของตำรวจจราจรแต่ตำรวจจราจรไม่ได้อยู่ใต้กรุงเทพครับ ทำให้กรุงเทพไม่สามารถแก้ปัญหารถติดได้ ตามพรบกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี สี่สิบสอง หนึ่งในภารกิจที่รัฐควรต้องถ่ายโอน ให้กับท้องถิ่นก็คือภารกิจด้านการจราจรก็คือโอนตำรวจจราจรจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาให้กรุงเทพมหานครเป็นผู้ดูแลซึ่งทางกทมเองเขาก็พร้อมนะครับที่จะรับถ่ายโอนภารกิจนี้แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและรัฐบาลไม่ยอมโอนครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นคอขวดด้านการจราจรคือเรื่องของขนส่งมวลชนที่ผ่านมารัฐบาลให้ความสำคัญกับรถไฟฟ้าครับซึ่งก็เป็นเรื่องดีแต่สิ่งที่รัฐบาลต้องดูจริงๆคือเรื่องของการเชื่อมต่อของระบบคมนาคมและการเปลี่ยนโหมดไม่ว่าจะรถเมล์รถสองแถวเรือรถไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ ไม่ใช่บ้านทุกหลังจะมีสถานีรถไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านนะครับเพราะการสร้างสถานีรถไฟฟ้าที่ผ่านมาเป็นการสร้างผ่านหน้าห้างไม่ใช่ผ่านหน้าบ้าน และผู้ใช้บริการยังต้องใช้รถส่วนตัวออกจากบ้านไปยังสถานีแต่เราสร้างสถานีโดยไม่ได้สร้างที่จอดรถมันก็ไม่สะดวกมันก็ไม่เข้าถึงรถไฟฟ้า พอจะใช้รถ feeder ไม่ว่าจะเป็นสองแถวไม่ว่าจะเป็นรถเมล์มอเตอร์ไซค์รับจ้างเพื่อมาขึ้นรถไฟฟ้าก็ต้องเกิดค่าใช้จ่ายจากการเปลี่ยนรูปแบบการเดินทางหลายต่อกว่าจะขึ้นรถไฟฟ้าได้มันก็มีต้นทุนที่เยอะมาก หรืออย่างพื้นที่ของเพื่อนผมสสณัฐพงษ์เอมพูลสวัสดิ์ตรงนี้นะครับที่เขตประเวศสถานีบ้านทับช้าง เราลงสถานีมาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่มีรถเมล์ครับและมีอีกหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครทั้งตะวันออกและตะวันตกรวมถึงในจังหวัดปริมณฑลที่ไม่มีรถเมล์วิ่งผ่าน และหนักกว่าคือตั๋วร่วมครับลำพังแค่ระหว่างรถเมล์ของขสมกกับรถเมล์ของเอกชนรัฐบาลยังทำให้เกิดตั๋วร่วมไม่ได้เลยนี่ขนาดเราเพิ่งปฏิรูปรถเมล์มาไม่กี่ปียังเละขนาดนี้และเราจะเดินทางอย่างไร้รอยต่อกันได้เมื่อไหร่ กรมขนส่งทางบกกรมขนส่งทางรางรฟทรฟมขสมกหน่วยงานเหล่านี้อยู่ในมือกระทรวงคมนาคมและรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยหน้าเดิมสามคนตลอดหนึ่งปีแต่ผลงานเดียวก็คือการเอาภาษีของประชาชนไปอุดหนุนค่าโดยสารแบบอัดยายซื้อขนมยาย ไม่มีตรงไหนที่ท่านได้ใช้อำนาจการเป็นรัฐมนตรีการเป็นรัฐบาลของท่านในการไปกำกับหน่วยงานในการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างได้สำเร็จเลยแม้แต่เรื่องเดียว ท่านประธานครับผมอยากให้ดูโมเดลของที่ลอนดอนครับก็คือโมเดล ที เอฟ แอล หรือ Transport for London ซึ่งก็คือหน่วยงานคมนาคมที่กำกับการเดินทางทั้งในลอนดอนและปริมณฑลนะครับเขาเอาโหมดต่างๆในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นรถไฟใต้ดินรถไฟบนดินรถเมล์จักรยานเรือรถบัสแท็กซี่ เอาทุกอย่างมาอยู่ภายใต้หน่วยงานนี้ทั้งหมดเพื่อที่จะกำกับควบคุมและขับเคลื่อนการเดินทางแบบไร้รอยต่อพร้อมกับใช้บัตรโดยสารใบเดียวครับซึ่งทุกคนไปเที่ยวกันรู้กันดีครับบัตร Oyster ใบเดียวจบซึ่งถ้ารัฐบาลจะทำแบบนี้ได้ต้องถ่ายโอนอำนาจและภารกิจในการบริหารจัดการรถเมล์และรถไฟฟ้าไปให้ท้องถิ่นอย่างกทมและจังหวัดปริมณฑลร่วมกันจัดตั้งหน่วยคมนาคมมาบริหารงานร่วมกัน ซึ่งวันนี้รัฐบาลต้องคิดเรื่องของการถ่ายโอนภารกิจให้ชัดเจนและหยุดที่จะหวงอำนาจทำตัวเป็นคอขวดของปัญหาเสียทีครับ ปัญหาเรื้อรังที่สองครับคือปัญหาน้ำท่วมน้ำรอระบายน้ำทะเลหนุนสูงครับท่านประธานครับทุกคนรู้ว่าน้ำท่วมแก้ได้ส่วนหนึ่งคือเรื่องของเส้นเลือดฝอยและการลอกท่อซึ่งฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราลอกท่อได้กรุงเทพมหานครจะบรรเทาปัญหาน้ำท่วมให้กับคนกรุงเทพได้ในระดับหนึ่งเมื่อปีหกห้าครับท่านประธานครับท่านสมศักดิ์เทพสุทินครับรัฐมนตรียุติธรรมครับขออนุญาตเอ่ยนามขณะนั้นได้ประสานไปยังกรุงเทพมหานครให้จ้างกรมราชทัณฑ์ในการลอกท่อแต่รู้ไหมครับว่ากรมราชทัณฑ์ไม่เคยลอกท่อได้ตามเป้าของกรุงเทพมหานครเลยแม้แต่ครั้งเดียว ลอกได้จริงไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าที่วางไว้ในขณะที่เอกชนสามารถทำได้ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะกรมราชทัณฑ์เขาไม่ได้มีอาชีพนี้และไม่มีเทคโนโลยีในการลอกท่อสุดท้ายกรมราชทัณฑ์ภายใต้กระทรวงยุติธรรมของรัฐบาลกลายเป็นคอขวดในการแก้ปัญหาน้ำท่วมของคนกรุงเทพ นี่ไม่รวมถึงเรื่องของถนนของกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทที่ยังมีถนนอยู่ในรถในในกรุงเทพนะครับกรมทางหลวงชนบทเนี่ยรวมถึงรถรฟมและรฟทนะครับที่มีอยู่ในกรุงเทพซึ่งบางทีเนี่ยหลายครั้งเขาก็ไม่ลอกท่อหรือลอกท่อไม่ทัน สุดท้ายถ้ากรุงเทพมหานครอยากระบายน้ำแต่พอผ่านท่อของถนนเหล่านี้ก็ผ่านไม่ได้เพราะท่อมันตันกลายเป็นน้ำท่วมรอระบายกระทบกับคนกรุงเทพซึ่งก็ต้องถามว่าทำไมถึงไม่โอนถนนเหล่านี้ให้กรุงเทพมหานครไปจัดการเสียที ที่สำคัญที่สุดครับคือปัญหาการยกเรื่องของปัญหาระดับน้ำทะเลหนุนสูงที่ผู้ว่าชัชชาติก็ต้องบอกว่าขอความร่วมมือมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลเศรษฐาแล้วผ่านมาหนึ่งปีรัฐบาลยังไม่มีนโยบายอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งรัฐบาลควรต้องรีบสรุปได้แล้วครับว่าจะสร้างแนวกั้นทะเลหรือจะทำอะไรก็รีบทำเถอะครับอย่าทำตัวเป็นคอขวดของปัญหาอีกเลยเพราะเขารอรอคนเดียวครับคือรอรัฐบาลตัดสินใจ ปัญหาเรื่องที่สามครับคือปัญหาเรื่องของงานก่อสร้างวนเวียนซ้ำซากและเกิดความไม่ปลอดภัยคนกรุงเทพบ่นตลอดครับทำไมสร้างถนนแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวไปขุดแป๊บเดียวไปเจาะแป๊บเดียวเดี๋ยวทุบอีกแล้วทางเท้าเละไปหมดต้องถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าหน่วยงานแต่ละหน่วยงานไม่ได้วางไทม์ไลน์ร่วมกันต่างคนต่างทำจ้างผู้รับเหมาแยกกัน หน่วยงานที่ปรับปรุงทางเท้าปรับปรุงถนนก็อยากรีบจบงานครับจะได้จ่ายเงินไวๆจะได้จบงานก็รีบเทพื้นรีบทำฟุตบาทให้จบเพื่อที่ส่งมอบงานได้แต่งานใต้ดินไม่ว่าจะเป็นท่อสื่อสารท่อประปาท่อไฟฟ้ายังไม่เสร็จครับสุดท้ายก็ต้องกลับมาขุดมาเจาะใหม่อีกครั้งหนึ่งปัญหาอย่างถนนยุบคนตกท่อทุกคนไปโทษกรุงเทพหมดครับ เพราะว่ามันเกิดในกรุงเทพแต่แท้จริงแล้วปัญหาเหล่านี้เกิดจากหน่วยงานอื่นที่มาใช้พื้นที่ของกรุงเทพมหานคร ถ้าจะแก้ปัญหาวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้นะครับคือการถ่ายโอนภารกิจครับการไฟฟ้าการประปาการสื่อสารต่างๆไปให้กรุงเทพมหานครเพื่อวางแผนและวางงบประมาณการก่อสร้างให้สอดคล้องร่วมกันไปจ้างผู้รับเหมาร่วมกัน ปัญหาที่สี่ครับปัญหาเรื้อรังที่สี่คือปัญหาเรื่องของการสายสื่อสารรกรุงรังและเรียกได้ว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่กระทบกับภาคลักษณ์ของเมืองมากชาวต่างชาติใครมาก็โพสต์เกี่ยวกับสายสื่อสาร ตัวละครแรกครับที่เป็นต้นเหตุของปัญหาในอดีตเลยก็คือผู้ประกอบการโทรคมนาคมครับ ท่านประธานทราบไหมครับสายสื่อสารรกรุงรังนี้เกิดจากอะไร เกิดจากผู้ประกอบการโทรคมนาคมพาดสายไว้เลิกใช้แทนที่จะถอดออกจะเก็บออกก็ทิ้งไว้บนเสาแปะไว้เป็นเหมือนขยะให้กับคนกรุงเทพและพี่น้องต่างจังหวัดเหมือนกัน บริษัทเหล่านี้เรียกได้ว่าเป็นพวกมักง่ายและไร้ความรับผิดชอบมาก ถ้าเราแค่ถ้าเราไปสำรวจเสาไฟนะครับเอาแค่กรุงเทพก่อนนะครับเราจะรู้ว่าเฉลี่ยต่อเสาเนี่ยมีสายพาดอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เสาถึงสี่สิบ เส้นต่อเสาและที่สำคัญครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสายสื่อสารที่พาดอยู่บนเสา ลักลอบพาดหมดครับท่านประธาน และไฮไลท์ของเรื่องนี้ที่รัฐบาลยังไม่เคยบอกเราเลยคือการพาดสายสื่อสารบนเสาของการไฟฟ้าไม่ได้ให้พาดกันฟรีๆ แต่จะพาดต้องจ่ายค่าเช่าพาดสายซึ่งเรทปัจจุบันก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย ผมเฉลี่ยให้ที่ สองพัน บาทต่อกิโลเมตรต่อเส้นและต่อปี แต่เอาจริงๆผู้ประกอบการแทบไม่ได้จ่ายเงินเหล่านี้เลยเพราะลักลอบพาดสาย ท่านประธานทราบไหมครับประเทศไทยควรได้เงินจากการพาดสายบนเสาของการไฟฟ้านครหลวงและภูมิภาค รวมกันเท่าไหร่ ผมเอาแค่สิบปีนะครับสิบปีอย่างต่ำๆ สามหมื่น ล้าน และตลอดตั้งแต่ยุคสายไฟที่เป็นทองแดงเป็นสายโทรศัพท์เนี่ย ห้าหมื่น ล้านครับท่านประธาน แต่ที่ผ่านมาเราโดนผู้ประกอบการโกงและปล้นเราไปไม่ว่าจะลักลอบพาดสายไม่ว่าจะไม่จ่ายค่าพาดสายไม่รู้ว่าท่านนายกรู้หรือไม่ แต่ท่านจะตอบว่าไม่รู้ผมก็คงไม่เชื่อครับ เพราะตระกูลของท่านนายกเป็นอดีตเจ้าของธุรกิจโทรคมนาคมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะไม่รู้ว่าผู้ประกอบการโกงค่าพาดสายมาอย่างยาวนานและนายกจะจัดการปัญหานี้อย่างไรเสียที ที่ผ่านมาเราเอื้อประโยชน์กลุ่มทุนโทรคมนาคมมาโดยตลอดและได้สร้างปัญหาหมักหมมไว้ให้กับคนกรุงเทพและพี่น้องทุกจังหวัดในกรุงเทพในประเทศไทย ถึงเวลาแล้วที่เราต้องจัดระเบียบและจัดการกับความมักง่ายของบริษัทโทรคมนาคมนี้อย่างจริงจัง อีกตัวละครที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับคือกสทช.ครับในฐานะหน่วยงานที่กำกับผู้ประกอบการโทรคมนาคมและมีอำนาจในการผลักดันการแก้ไขปัญหาสายสื่อสารโดยตรงแต่ที่ผ่านมากสทช.ก็เรียกได้ว่าทำงานก็ช้าครับท่านประธานครับไม่เคยใช้ไม้แข็งอะไรกับผู้ประกอบการเลยรักมากครับโอ้จริงๆวันนี้สิ่งที่ท่านนายกต้องไปเคลียร์ครับโดยเร่งด่วนกับกสทช.คือการติดตามค่าพาดสายและตอบให้ได้ว่าท่านจะทำ Single Backbone หรือทำแค่ Single Last Mile เพื่อแก้ปัญหาสายสื่อสารในอนาคต คอนเซปต์สองอย่างคล้ายกันครับก็คือการพาดสายแค่เส้นเดียวแล้วปล่อยให้ทุกเจ้าเนี่ยมาร่วมกันเช่าครับใครจะใช้สายนี้ก็เช่าใครไม่เช่าก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นการที่เราจะพาดสายแข่งกันจะไม่มีอีกแล้วแต่จะเป็นการพาดสายเพียงเส้นเดียวและให้ทุกหน่วยงานมาเช่าร่วมกันซึ่งถ้าเป็น Single Backbone แน่นอนครับคือการเดินสายเส้นเดียวตั้งแต่ต้นทางแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของ Single Last Mile คือการเดินสายเส้นเดียวเฉพาะช่วงปลายทางเข้าบ้านซึ่งแน่นอนถ้าฟังแบบนี้ Single Backbone ต้องดีกว่า Single Last Mile แต่สิ่งที่กสทช.กำลังทำอยู่คือทำแค่ Single Last Mile ครับ อย่างในพื้นที่ของสสเพื่อนสสผมครับสสปรเมศครับที่เยาวราช สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับปัญหามันวนเวียนซ้ำซากเพราะว่าผู้ประกอบการเขาไม่อยากจ่ายค่าพาดสายแม้ว่าคุณจะทำ Single Last Mile แต่สุดท้ายผู้ประกอบการก็แอบไปลักลอบแล้วก็ไปเดินสายของตัวเองเองเพราะจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าพาดสาย ไม่ต้องจ่ายค่าเช่า สุดท้ายสายสื่อสารก็เละอยู่เหมือนเดิมเพราะงั้นท่านนายก ต้องตอบให้ได้และต้องเคลียร์กับผู้กับกสทช.ให้ได้ครับเพื่อที่จะบีบผู้ประกอบการให้ทำตามนโยบายแต่ถ้าเกิดว่ากสทช.ผมเข้าใจนะครับมันเป็นองค์กรอิสระถ้าเกิดกสทช.ไม่ใช้ไม้แข็งไม่ทำอะไรท่านนายกก็ลองเสนอกฎหมายมาดูครับเพื่อที่จะปรับให้กสทช.มีความยึดโยงกับฝ่ายบริหารได้มากขึ้นเพื่อที่เราจะผลักดันภารกิจเหล่านี้ในการจัดการระเบียบสายสื่อสารให้สำเร็จไม่อย่างนั้นอีกสิบปีข้างหน้าก็แก้ไม่จบครับส่วนกระทรวงดีอีไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่มีอำนาจใดๆทั้งสิ้นครับ ปัญหาเรื้อรังที่ห้าครับคือปัญหาที่อยู่อาศัยราคาแพงครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้ราคาที่อยู่อาศัยแพงและรัฐบาลไม่ได้โฟกัสในนโยบายเลยคือการซื้ออสังหาริมทรัพย์ของคนต่างชาติ รวมถึงผ่านนอมินี ที่โยงไปถึงทั้งกลุ่มธุรกิจผิดกฎหมายไม่ว่าจะเว็บบอลเว็บพนันบ่อนค้ายาฟอกเงินซึ่งรัฐบาลจะบอกว่าไม่รู้ก็คงไม่ใช่นะครับเพราะทั้งนายกท่านที่แล้วและนายกท่านปัจจุบันคืออดีตเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่มากๆในประเทศไทยและสมัยที่ท่านเป็นผู้ถือหุ้นก็ต้องเจอกับต่างชาติและนอมินีเข้ามาติดต่อขอซื้อบ้านขอซื้อคอนโดของบริษัทท่านเต็มไปหมด แต่ดูเหมือนท่านนายกกลับไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจกับปัญหานอมินีต่างชาติเข้าซื้ออสังหาริมทรัพย์ของท่านเลยแม้แต่น้อย ยิ่งในรัฐบาลที่แล้วครับมีความพยายามที่อยากจะทำนโยบายทรัพย์อิงสิทธิ์เก้าสิบเก้าปีและให้ต่างชาติถือคอนโด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมาถึงตอนนี้รัฐบาลก็ไม่ได้ความชัดเจนครับว่า จะเอายังไงต่อ ท่านจะหยุดหรือท่านจะพอแค่นี้หรือท่านจะทำต่อ ผมเข้าใจว่าในมุมของเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็คงยินดีครับมีต่างชาติเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้ระบายสต็อกได้ขายของมีรายได้เพิ่มมากขึ้นแต่พี่น้องประชาชนล่ะครับที่ได้รับผลกระทบจากราคาที่อยู่อาศัยแพงรัฐบาลไม่สนใจเขาเลยเหรอครับ มีวิธีแก้ไขยังไงครับ ท่านประธานครับจากข้อมูลของ The Urban Land Institute หรือ ยู แอล ไอ พบว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่มีราคาที่อยู่อาศัยสูงกว่ารายได้ครัวเรือนถึง ยี่สิบเอ็ด เท่า ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของเอเชียแปซิฟิกนะครับ และในช่วงปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสี่ ราคาที่อยู่อาศัยในกรุงเทพมหานครเพิ่มขึ้น หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในขณะที่ค่าจ้างเฉลี่ยขึ้นเพียงแค่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้น ความห่างทางรายได้และรายจ่ายที่เพิ่มมากขึ้นขนาดนี้เนี่ยในฐานะที่นายกเป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และเคยขายบ้านขายคอนโดหรูๆแพงๆมาก่อนเนี่ยท่านจะแก้ปัญหาราคาสินค้าแพงที่อยู่อาศัยแพงอย่างไร รัฐบาลที่แล้วครับเน้นในเรื่องของการกระตุ้นให้คนไปซื้อบ้านไปซื้อคอนโดเยอะๆเคยถามคนไทยไหมครับทำไมไม่ซื้อ ผมตอบท่านให้ครับมันแพงครับ ผ่อนไม่ไหวครับคอนโดใจกลางเมืองบางแห่งขายตารางเมตรละล้านนะครับบางคนเนี่ยเราเก็บเงินทั้งชีวิตเพิ่งซื้อได้ห้าตารางเมตรครับได้แค่เตียง รัฐบาลมุ่งแต่เน้นให้ประชาชนก่อนหนี้ก็คือฝั่ง demand side อย่างเดียวแต่ไม่ได้ดูในเรื่องของฝั่ง supply side เลยไม่รู้เรื่องของต้นทุนผู้ประกอบการเรื่องของราคาที่ดินการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างไรให้คุ้มค่าการใช้กลไกภาษียังไงให้เกิดการคลายที่ดินในมือของ landlord และเรื่องของการประเมินภาษีที่ดินท่านประธานครับเดี๋ยวดูสไลด์นะครับ การประเมินราคาอสังหาริมทรัพย์ของกรมธนารักษ์ที่มั่วและเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนบางกลุ่มมหาศาลมากครับในวงสีเขียวครับตึกแถวที่ถนนเพลินจิตครับประเมินเข้ามาได้ไงราคาตารางวาละหนึ่งล้านในขณะที่วงสีเหลืองครับพื้นที่ของห้างดังในกรุงเทพมหานครประเมินแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทต่อตารางวาเท่านั้นต่างกันสองเท่าท่านประธานแม้กระทั่งตัวห้างเอง ก็ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางวาเท่านั้น นี่คือโกงนะครับเนี่ยพูดง่ายๆเดี๋ยวหน้าต่อไปครับการซอยแปลงครับเพื่อเลี่ยงภาษีครับบีบราคาประเมิน ท่านดูครับบีบราคาประเมินให้เหลือ สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อตารางวาในขณะที่ที่ดินของพี่น้องประชาชนอีกติดกันเนี่ย ถนนเดียวกันเนี่ยเกษตรนวมินทร์เนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อตารางวา เนี่ยเขาเรียกว่าซอยแปลง แม้กระทั่งเรื่องของการจัดรูปที่ดินท่านก็ไม่พูดถึงพวกที่ดินที่ไม่สวยที่ดินสามเหลี่ยมที่ดินชายธงเส้นก๋วยเตี๋ยวหน้าแคบต่างๆรวมถึงที่ดินตาบอดที่เข้ามาถึงระบบสาธารณูปโภค ทำให้เราไม่สามารถใช้ที่ดินได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ท่านจะจัดการเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นวิธีการปรับปรุงวิธีการแก้ไขเรื่องของปัญหาราคาที่อยู่อาศัยคือการปรับปรุงระเบียบเรื่องของการประเมินราคาที่ดินของกรมธนารักษ์การใช้ภาษีรวมแปลงให้เกิดการขายที่การคลายที่ดินในมือของแลนด์ลอร์ดการแก้ปัญหากฎหมายที่ดินและสิ่งปลูกสร้างการเปิดเผยข้อมูลการซื้อขายย้อนหลังเพื่อลดปัญหาการปั่นราคาที่ดินของนายหน้าทั้งหลายการจัดรูปที่ดินใหม่ให้เกิดการใช้ประโยชน์ที่ดินที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นรวมถึงการผลักดัน ที โอ ดี ครับหรือ Transit Oriented Development ก็คือการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีเพื่อให้เกิดกิจการเชิงพาณิชย์ได้ซึ่งถ้าเราปลดล็อกตรงนี้ได้ให้รฟทหรือรฟมสามารถทำ ที โอ ดี ได้จะทำให้เกิดการใช้พื้นที่รอบสถานีอย่างคุ้มค่าและเกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นดึงดูดการลงทุนมากยิ่งขึ้นและก็เอารายได้ในเชิงพาณิชย์เนี่ยมาอุดหนุนเรื่องของรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทที่ท่านอยากทำเนี่ยแหละครับแล้วก็สร้างที่อยู่อาศัยราคาถูกใกล้สถานีรถไฟฟ้าทำให้ช่วยลดของเวลาการเดินทางลดปัญหาการจราจรลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางอีกต่างหากครับท่านประธาน นี่คือวิธีการแก้ไขปัญหาราคาที่อยู่อาศัยและกระตุ้นเศรษฐกิจฝั่ง supply side ที่รัฐบาลไม่เคยคิดจะแก้ครับสนใจอย่างเดียวครับคือกระตุ้นให้คนไปซื้อบ้านอยากจะระบายบ้านอย่างเดียวเป็นหลักนะครับจนกระทั่งเขาเป็นหนี้แล้วก็ผ่อนไม่ไหว ที่ผมเสนอไปเนี่ยมันเป็นการแก้ไขปัญหาโครงสร้างในระยะยาวเพียงแต่ว่ารัฐบาลชุดนี้ต้องให้ความสำคัญจริงจังกับการแก้ปัญหาระยะยาวไม่ใช่การแก้ปัญหาฉาบฉวยอย่างที่ทุกท่านทำอยู่ทุกวันนี้ ท่านประธานครับ จากปัญหาเรื้อรังห้าข้อของคนกรุงเทพ เราก็คงพอเห็นภาพเหมือนเหมือนกันครับว่าแม้กระทั่งกรุงเทพที่จะเป็นเมืองหลวงเรียกได้ว่าเป็นเมืองที่น่าเที่ยวในสายตาของชาวต่างชาติเป็นเมืองแห่งโอกาสในการเข้ามาทำงานหาเงินของพี่น้องต่างจังหวัดเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแบบพิเศษที่มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครได้เปรียบจังหวัดอื่นๆหลายจังหวัดครับ แต่กรุงเทพเองก็มีปัญหาเรื้อรังของตัวเองหลายเรื่องที่ไม่สามารถจัดการได้ด้วยตัวของกรุงเทพเองเพราะยังมีโซ่ตรวนนี่แหละครับที่มันล็อกคอคนกรุงเทพไว้อยู่จากรัฐบาล ยิ่งถ้าเรามองไปที่พี่น้องต่างจังหวัดครับท่านประธานครับที่ไม่มีโอกาสเท่ากับคนกรุงเทพเลยพี่น้องเหล่านั้นเรียกได้ว่าโชคร้ายมากๆครับเขาเลือกผู้ว่าเองไม่ได้พวกเขาไม่ได้รับโอกาสดีๆเท่ากับคนกรุงเทพพวกเขาเรียกได้ว่ามีโซ่ตรวนที่ทั้งใหญ่ทั้งหนักกว่าคนกรุงเทพล็อกคอพวกเขาไว้อยู่ ถึงเวลาแล้วไหมครับที่รัฐบาลต้องกระจายอำนาจและถ่ายโอนภารกิจ ให้กับกรุงเทพมหานครอย่างเต็มตัวและนำโมเดลนี้จริงๆเนี่ยไปใช้ในการกระจายอำนาจผลักดันจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศไทยเสียทีรัฐบาลควรต้องประกาศเจตนารมณ์ให้ชัดเจนครับว่าจะเลิกเป็นคอขวดของปัญหาและร่วมกันครับปลดล็อกกรุงเทพมหานครและจังหวัดอื่นๆเพื่อเปิดให้ท้องถิ่นเดินได้ด้วยตัวเองปลดปล่อยศักยภาพของเมืองของจังหวัดที่เรารักครับเพื่อคุณภาพที่ชีวิตที่ดีกว่าของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศครับขอบคุณครับ